สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับทรายแบบสดใสสดใสแบบนี้นะคะทรายมีเมคอัพในคอลเลกชันใหม่ล่าสุดจาก Jung Saem Mool นะคะ จะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะสำหรับใครที่เป็นแฟน Jung Saem Mool นะคะ เตรียมควักกระเป๋าได้เลยเพราะว่าคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนี้นะคะ มีความสดใสน่ารักมาก twenty Pink Edition Welcome Pink นะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดจาก Jung Saem Mool ใน Spring Summer สองพันยี่สิบ นี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย นอกจากเราจะมาดู Product ในคอลเลกชันนี้แล้วนะคะ เราจะมาอัปเดตเทรนด์ของการแต่งหน้าในซีซั่นนี้จากเกาหลีกันด้วยค่ะสำหรับเทรนด์ใน Spring Summer สองพันยี่สิบ นี้นะคะ ทาง Jung Saem Mool บอกว่ายังไงก็ตาม Glass Skin ยังอินอยู่นะคะทุกคน ทางฝั่งเกาหลีเนี่ยความเงาความวาวความฉ่ำนะคะ ยังเป็นที่หนึ่งของเขาอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นงานผิวของ Jung Saem Mool ในคอลเลกชันนี้นะคะ ก็เลยยังชูตัว Essential Skin Nuder Cushion เป็นตัวนำของเรานะคะ ในการสร้างผิวแบบ Glass Skin ค่ะ โดยที่ในคอลเลกชันนี้นะคะ เจ้าตัว Essential Skin Nuder Cushion เนี่ย มาในรูปแบบ packaging พิเศษ Limited Edition นะคะ อันนี้คุณ Jung Saem Mool เนี่ยเขาได้ inspiration นะคะ มาจาก Image ของฤดูใบไม้ผลิที่ประเทศเกาหลีนะคะ เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยมันต้องเป็นสีชมพูแล้วก็สายรุ้งอะไรแบบนี้นะคะ เพิ่มความสดใสกับชีวิต แต่ว่าความ Glass Skin ในซีซั่นนี้นะคะ เราจะไม่จบอยู่ที่ความงานผิวเท่านั้น Glass Skin ในซีซั่นนี้จะมีความเงาความ shine ความฉ่ำมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยการที่เมคอัพทั้งหมดบนหน้าเนี่ยมันดูฉ่ำไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเมคอัพตาหรือว่าในส่วนของเมคอัพปากก็ตามนะคะ ซึ่งไอเทมในคอลเลกชันนี้ทั้งหมดนะคะ ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของ Timeless Glow นะคะ ตามคอนเซปต์ที่คุณ Jung Saem Mool เขาได้วางเอาไว้เลยค่ะ ตัวอย่างของสิ่งที่ทรายพูดไปนะคะ ก็คืออยู่บนหน้าทรายตอนนี้แล้วค่ะ Total Look อันนี้นะคะ คือ Jung Saem Mool แล้วก็แต่งด้วยผลิตภัณฑ์ในคอลเลกชันนี้ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ภาพตัด <laughs> ไม่ต้องตกใจนะคะทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะอธิบายไปแล้วก็แต่งแต่งหน้าไปด้วยนะคะ ด้วยคอลเลกชันนี้แหละ สิ่งแรกที่เราจะมาดูกันนะคะ ก็คือตัวหลักๆเลยเนาะเป็นคุชชั่นนะคะแพ็กเกจ Limited Edition Welcome Pink นะคะ ก็คือเจ้า Essential Skin Nuder Cushion นะคะ ซึ่งเป็นคุชชั่นตัวที่ขายดีที่สุดของเขา ถ้าใครเป็นแฟน Jung Saem Mool นะคะ ในซีซั่นที่แล้วเนี่ย เขาเอาคุชชั่นตัวนี้เหมือนกันมาทำเป็น Limited Edition เหมือนกันนะคะ จะเป็นตลับสีแดง Red Fire เนาะ ส่วนคราวนี้เนี่ยมาแบบ Welcome Pink นะคะ จะเป็นตลับสีชมพูเล่นโฮโลแกรมนะคะ ขอบอกว่ามันคุ้มมากเลยค่ะ เดี๋ยวทรายแกะให้ดูว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้จะบอกว่าทุกชิ้นส่วนของกล่องเนี่ยคือได้รับการออกแบบมาแล้วข้างในนี้จะเป็นสีเงินนะคะ แล้วก็ตัว refill เองยังมีความเป็นโฮโลแกรมเลยอะเพื่อให้สอดคล้องกันกับตัว cushion นี่นะคะ อันนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามี refill สองอันใช่ไหมคะ แล้วก็หนึ่งตลับ cushion แต่ว่าตลับ cushion อันเนี้ยไม่ใช่ตลับเปล่านะคะ คือข้างในเนี่ยมี cushion ใส่มาให้อยู่แล้ว เท่ากับว่าได้ refill สามอันแล้วก็ตลับเปล่าหนึ่งอัน ตัวตลับเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตก็คือตัวอักษรตรงนี้เนี่ยจะมีความเป็นโฮโลแกรมเห็นไหมคะ สวยมากเลย เขาบอกว่าสีชมพูและความเป็นโฮโลแกรมนี้นะคะ สื่อถึงความ young and fresh ค่ะสำหรับ Essential Skin Nuder Cushion นะคะ ยังมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า เฉดสีเหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยใช้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถใช้สีเดิมได้เลยไม่ได้มีการปรับเฉดสีนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้เนี่ยจะต้องเทียบเฉดสีดูนิดนึง ดูตามที่ทรายสวอชให้ดูนี้ก็ได้ค่ะ cushion ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว best seller ของเขาเลยนะคะ ก็คือขายดีมากที่สุดแล้ว มาพร้อมกับสารกันแดดนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก มีส่วนผสมของ Huge Balancing Powder นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยกระจายแสงบนผิว แล้วก็มี Skin Fitting Polymer นะคะทำหน้าที่คล้ายๆเป็นฟิล์มเคลือบบางๆไปบนผิวนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมอบทั้งการปกปิดนะคะ แล้วก็การกระจายแสงในตัวด้วย และนี่นะคะก็เป็นผิวที่ได้จาก Essential Skin Nuder Cushion ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการคุมมันนะคะทุกคน ก็เลยจะเหมาะกับผิวที่แบบผสมถึงผิวค่อนข้างแห้งนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่ต้องการการคุมมันเนี่ยให้ดูเป็นตัว Essential Skin Nuder ที่มีคำว่า Long Wear ต่อท้ายนะคะ บางส่วนอย่างเงี้ยเช่นรอยดำจากสิวนะคะ อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยนิดหน่อยนะคะ แต่โดยรวมก็คือเป็นอารมณ์ประมาณนี้สายแนะนำก็คือลงแป้งแค่เฉพาะจุดก็พอไม่ต้องลงทั้งหน้านะคะ ในคอลเลกชันนี้นะคะเขาก็ออกอายแชโดว์มาด้วยเหมือนกันค่ะ เป็นชิ้นที่ชื่อว่า Refining Eyeshadow Double นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีที่ชื่อว่า Blossom Flake นะคะ เป็นคู่อายแชโดว์สีชมพูอ่อนๆนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็น glitter ซึ่งทางเกาหลีช่วงที่ผ่านมานี้นะคะ เอะอะคือ glitter ทุกอย่างต้องเป็น glitter ลักษณะของเนื้อจะเป็นกึ่งครีมนะคะทำให้ติดผิวของเราได้ง่ายขึ้น คือครั้งแรกที่ทรายเห็นภาพโปรโมททรายแบบอายแชโดว์ตลับนี้ต้องเป็นของฉัน คือมันสวยมากเลยทุกคน มีความ glitter ใหญ่แล้วก็มีความเป็นโฮโลแกรมอยู่ข้างใน glitter ทรายรู้สึกแบบใช่ มันใช่ มันใช่มาก สำหรับสีชมพูฝั่งนี้นะคะ เราจะใช้ทาแบบว่าทั่วทั้งเปลือกตาเลยค่ะ ในตัวของอายแชโดว์สีนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่ามันมีความเป็น metallic ในตัวนิดนึงนะคะ แล้วมีเหมือน shimmer ละเอียดละเอียดเป็นสีออกชมพูทองแดงซ่อนอยู่นะคะ ส่วนฝั่ง glitter นี้นะคะ ก็แต่งง่ายโคตรใช้นิ้วนะคะ เนื้อแบบนี้คือใช้นิ้ว work สุด เนี่ยค่ะพอเราเขียนอายไลเนอร์มันก็จะดู complete มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับอายไลเนอร์ที่ทรายรู้สึกว่าเหมาะกับตาสีนี้นะคะก็จะเป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาลค่ะทีนี้ต่อไปเราจะมาดูอีกหนึ่ง item ในคอลเลกชันนี้นะคะจะเป็นลิปสติกค่ะรุ่น Lip Pression Shine นะคะตัวนี้จะเป็นสีออกใหม่ทั้งหมดอีกหกเฉดสีค่ะเนื้อลิปจะเป็นเนื้อ shine นะคะแต่ว่าในความเป็น shine ของเขาที่ให้ความฉ่ำวาวเนี่ยมันจะให้เฉดสีที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะแล้วก็มีความเป็น stain คือถ้าความวาวหลุดไปเนี่ยมันจะมีความเป็น lip stain ติดอยู่กับผิวปากลิปรุ่นนี้นะคะทางแบรนด์เขาเคลมว่าเป็น three second vivid นะคะก็คือภายในสามวินาทีหลังจากทาลงไปปุ๊บเนี่ยผิวเราจะเหมือนโดนเปิดไฟให้สว่างขึ้นมาเลยนะคะอันนี้มันเป็นลักษณะของลิปฝั่งเกาหลีนะคะที่ทางเกาหลีเขาชอบก็คือมันจะมีความเจือนีออนอยู่ในเม็ดสีเล็กๆนะคะเพื่อที่จะทำให้เวลาทาขึ้นไปเนี่ยมัน pop up ขึ้นมาเขาแนะนำนะคะจะมีอยู่สองสีก็คือสีแดง Flowery นะคะแล้วก็สีส้ม Scarlet Ruddy Coral นะคะแต่ว่าตอนที่ทรายทำ swatch สีเนี่ยทรายไปถูกใจสีหนึ่งซึ่งเป็นโทนนูดปกติทรายจะแบบไม่ค่อยอินกับอะไรโทนนูดใช่ปะแต่ทรายเห็นนูดอันนี้แล้วสวยมากทรายก็เลยจะหยิบมาทาในลุคนี้นะคะชื่อว่า Nude Petal เป็นไงคะสำหรับสีนี้ อันนี้เป็นสีที่ทรายแบบว่า pick up ขึ้นมานะคะทรายชอบสีนี้ อย่างที่ทรายเคยบอกไปว่าในช่วง season นี้นะคะ ลิปสติกที่เป็นเนื้อ matte เนี่ยจะไม่ in trend ละ ลิปที่ in trend คือต้องมีความวาว มีความฉ่ำนะคะ ทีนี้ไหนๆก็ไหนๆนะคะ อีกสองสีที่แบรนด์เขาแบบว่า recommend เนี่ย เดี๋ยวทรายทาให้ดูด้วยเลยละกัน คอลเลคชันนี้ไม่มีแก้มนะคะ เพราะฉะนั้นทรายเว้นไว้เป็นแก้ม nude nude อันนี้เป็นสีที่ทางแบรนด์เขา recommend นะคะ สีแรกชื่อ Flowery ค่ะ สีนี้ก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเป็นสีแดงที่เป็นตัวแทนของฤดูใบไม้ผลิคือมันจะมีความไม่ใช่แดงแบบทึบๆทึมๆนะคะ เป็นแดงที่ให้ความรู้สึกว่าสดใส ด้วยความเป็นเนื้อ shine ด้วยแหละ ก็เลยให้ character ที่เป็นอะไรแบบนี้ และอีกหนึ่งสีนะคะที่ทางแบรนด์ recommend สีนี้คือ Ruddy Coral นั่นเอง เป็นสีส้ม scarlet นะคะ คือส้มอมแดงแบบที่ทางเกาหลีเขาแบบฮิตๆอะที่หนึ่งในใจตลอดกาลของคนเกาหลีอะเท่าที่ทรายเห็นในทุกโพลทุกชาร์ตสีคือแบบถ้ามีส้มอมแดงเมื่อไหร่นั่นคือสีแบบยอดฮิตจริงๆ นี่ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่เขา recommend มานะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนชอบสีไหนแต่ทรายอะชอบสีแรกกับชอบสีนี้นะคะ สีนี้คือให้ความรู้สึกว่าแบบทาไปแล้วมีความสนุกสดใสขึ้นมาเลยอะมันดูแบบสดใส pop up ขึ้นมานะคะ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าการเปลือยแก้มอะก็โอเคเหมือนกันนะ ถ้าเกิดแบบว่าปากมันมีสีชัดขึ้นมาหน่อยเนาะ ก็ได้อยู่นะ ไม่ต้องมีสีแก้มเราก็ได้ เราก็จะจบกันไปที่ลุคแบบนี้นะคะ ก็ดูกันไปครบแล้วนะคะสำหรับเมคอัพจากคอลเลกชัน twenty Pink Edition Welcome Pink นะคะ เป็น Spring Summer สองพันยี่สิบ จากแบรนด์ Jung Saem Mool ค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้อัปเดตเทรนด์ของการแต่งหน้าเกาหลีในช่วงนี้นะ แล้วก็ได้อัปเดตผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของ Jung Saem Mool ไปด้วย หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะสำหรับคอลเลกชันนี้วางขายแล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ Jung Saem Mool ทุกสาขาเลยค่ะ อุ๊ยกับลืมว่าเขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้สำหรับใครที่ช็อปครบ สามพัน บาทนะคะ จะได้รับนี่ค่ะกระเป๋านะคะ มีอันนี้ให้ด้วยเป็นกระจกนะคะ เข้ากันเข้ากันกับ cushion เห็นปะทุกคน และในวิดีโอนี้นะคะทรายก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะทรายจะมีอะไรดีๆแบบนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย